ม 9,999 ชิ้น จะถามอะไรก็ถามสวัสดีนะครับนะสำเนาจัดของขวัญมาเลยนะจะถามอะไรก็ถามนะ ผมจะดูให้นะแต่ถ้าใครจะถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอหมีอุ้มหัวใจนะครับนะ จัดมานะ นะถ้าใครจะถามเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราจะใช้ไพ่เทพดูนะ
ก็หวัดดีอาจารย์
หวัดดีนะครับนะทุกท่าน <coughs> เข้ามากันได้ เพียงคนละ 9,999 แชร์ จัดของขวัญมาคนละ 9,999 ชิ้น นะเวลาก็มีจำกัดมีไม่มากนักหรอกเดี๋ยวสักพักประมาณสัก20 นาทีผมก็ไปแล้ว นะเพราะต้องไปมีงานต้องไปทำอีกหลายสิบอย่างที่ยังไม่เสร็จสักทีจนป่านนี้แล้วนี่เรื่องจริงนะยังไม่เสร็จเลย งานหลายอย่างเลยนะตอนนี้ นะเอาเข้ามา เร็วเข้าเจ้าทั้งหลายนะเพียงคนละ 9,999 แชร์ เพียงเท่านั้นนะ เร็ว นะ ก็บอกว่าให้ขอจอขอใจให้ด้วย <coughs> แชร์ออกไปด้วย จัดของขวัญมา 9,999 ชิ้นมีเวลาก็ไปนั่งสวดมนต์กันเด้อนะพวกเจ้า นะ เชื่อผมเถอะ ถ้าคุณปฏิบัติคุณได้เองใครปฏิบัติย่อมได้เองโดยอัตโนมัตินะปฏิบัติคือการสวดมนต์การภาวนาการแผ่เมตตามีคุณค่าอนันต์มหาศาลจะรู้ผลได้ก็ต่อเมื่อเราตายแล้วนี่เรื่องจริง เพราะสภาวะจิตจะเกิดความเป็นทิพย์บ่อยมากถ้าคนฝึกปฏิบัตินะสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตา สภาวะจิตความเป็นทิพย์คือเกิดเขาเรียกว่าอนังคยานุเพนิวาสานุสติญาณเกิดญาณอย่างรู้การมองเห็นการอนาคตหรือการย้อนอดีตนะ สวดมนต์ทุกวันนะก็โมทนาสาธุด้วยกับบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ระดับโลกนะจัดไป การสวดมนต์ทุกวันเนี่ย เมื่อสวดแล้วมันจะเกิดเขาเรียกว่าฌานชั้นต้นอุปจารสมาธิ แต่ถ้าฌานมันลงลึกอ่ะมันจะกลายเป็นอุปมาสมาธิจิตจะสามารถรับรู้สิ่งที่อยู่ เหนือโลกได้โดยอัตโนมัติถ้าสำหรับคนที่ปฏิบัติจริงๆนะ ผมบอกให้นะผมไม่ถนัดในการที่แบบว่าจะมาเถียงอะไรกับใครแต่ผมถนัดอะไรรู้ไหม ผมถนัดแนวแบบว่าไปเข้าห้องกรรมฐานดีกว่ามันเห็นผลชัดที่สุดในบรรดาทั้งหมดอ่ะ เพราะห้องกรรมฐานนะถ้าเราฝึกจริงๆจังๆอ่ะยังไงมันก็รู้ผลตอนตายมันรู้ทันทีอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ปฏิบัติกรรมฐานเราจะเอาแต่แบบ แสดงภูมิรู้นะสุดท้ายอ่ะ มันรู้ไม่จริง ถ้ารู้จริงต้องปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าหยุดต้องทำไปจนกว่าจะตายกันข้างหนึ่งทำไมอ่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้ด้วยหลักเกณฑ์การปฏิบัติ อย่างยามาเนี่ยชั้น5เนี่ยพวกสวดมนต์เยอะๆจะอยู่กัน ถ้าทรงฌาน
อะไร ยามา
สวรรค์นะชั้น5ชั้นยามา ชั้นยามานี่พวกสวดมนต์อยู่กันนะไม่ใช่